กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเด้อพี่น้องเด้ออามื้อนี้เนาะตู้คำปันสุขก็ได้เดินทางมาแต่บ้านสาวบัวเนาะก็มาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจทางอ่าน้องกุ้งน้องก้อยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาได้ไปซื้อดินมอบดินให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็ได้นำมาส่งแล้วก็นำเอกสารมาเซ็นยั่งยืนใบที่อยู่เนาะเฮาก็ได้มา หาเพิ่นว่าเป็นจังไดเซ็นแล้วหรือบ่อ่าใบยังยังยืนตาบ้านพุ่นอ่าผู้ว่านประทับตาให้แล้วบ่เนาะเฮาก็สิมาถามน้องกุ้งน้องก้อยกับไปตู้เพิ่นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยครับอีกอย่างมื้อนี้เพิ่นก็คือสิได้เตรียมห่อข้าวต้มขนมอ่าไว้ลงวัดลงว่าเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งไปชมนํกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าก่อนไปก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำกับทีมงานอ่าได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีคลิปใหม่ๆลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าตู้คำกะสิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเลยแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่เว้าหลายไปไปกันเลยพี่น้องทีมงานเฮากระถายพุ่นเลยเนาะไปพี่น้อง
สบายดี
สบายด
สบายดี
ีน้อง
สบายดีเด้
น้องกุ้งน้องก้อย
กุ้งน้องก้อย
อเนาะน้องกุ้งน้องก้อยแม่
สบายด
สบาย
แม่
ตู้
ดี
เฒ่า
ี
ผู้เสีย
เด้อแล้วก็
ผู้ แม่น้าสาวเพิ่นนำเนาะ
มาสาวบ่นี่
นะเช้า
แม่น
เลย
น้อง
มาแต่บ้าน
เอา
น้องอ่า
มาแต่อัตตปือถูก
น้องน้องของแม่บ่
น้องแพท อืม <laughs> คืออะไรวะน้อง
บอ
น้องไผ่
เมียของน้ำบ่าว
น้องไผ่
น้องไผ่
อื
อืม
ม น้องไผ่ของแม่น้องกุ้งน้องก้อย
เออ ว้าว
แมน
อ่า
เพิ่นห่อขนมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอืม
ห่อขนมไว้ให้ชุ่มข่อยกินบ่นี่
แมนแมน
เอองานงานคริสต์มาสนี่บ่
<laughs> แม่น
ต้มชุดหนึ่งนะบ่นี่
ยัง
ต้มยังใส่
ยังบ่
ต้มแล้วต้มข้าวต้ม
กล้วยเห็นอยู่ อ๋อ
ต้มแล้วก็ต้มแล้วก็
เอา คือเห็นหม้อหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง
ยังห่อขนม
ยังตู้จะไปห่อข้าวต้มบ่
บ่สิเอาไม้
ติดไหมเอา
ไป
ให้น้องเพิ่น
มือเปื้อนบ่น้อง
มือเพื่อนเอาเจ้าไปก็ติดให้อ่าอ่าอ่า
กุ้ง เบิ่งสิไปยืนให้ อยู่แถวนี่แหละเนาะนี่น้องเด้อจะได้สิบ่ได้ยินเสียงเว้าเอาที่สิได้ยินอยู่เนาะ
เลย
อืมเพิ่นเอิ้นข้าวต้มหยังอันนี้
ขนมมุก
ข้าวต้ม
ขนมมก
แม่นขนมบ่แม่น
อืมขนมมกอันนั้น
จับมาเบิ่งดูฮะสามเหลี่ยมเนาะคือเป็นสามเหลี่ยม
อืม
จำให้พ่อเบิ่งนะ
อืม
จับขึ้นเบิ่งโอ้
ลูก
บ่บ่งามหั้นนะ
เพิ่นใส่หยังแน่น่ะคือว่า
ใส่ใบตอง
ยายหลับเผา
<laughs> มะพร้าว
มันเล่าเอา
อื
ไป
ม
ลูกขนมนะ
บ่เป็นเลยไปบ่เป็นเลยน้องตุบี้ไปบ่เป็นไปบ่ถึกเลย
ไปไปเล่นตรงนู้นไป
อ่า
ใส่มะพร้าว
อืม ใส่
ใส่มันยังในมะพร้าว
ใจมะพร้าว
แล้วก็อืม
ใส่มะพร้าวนะครับกับน้ำตาลบ่
อ๋อ มะ
ดำดำมันคือคือเป็นดำดำ
มะพร้าวนี่คือเห็ด
น้ำตาลต้มบ่
เห็ดใส่นะเนาะ
บ่คั่ว
บ่
ขวมะพร้าวบ่
อื
เออเจ้า
ม
กับน้ำตาล
อืม
แต่ก็ใส่น้ำมันพืชน้ำเนาะ
คั่วใส่น้ำตาลนี่มันก็แดง
บ่น้ำมันพืชทามือบ่ให้มันติดตองเด้
โอ้
ใช้น่ะเบิ่งอืม
มันที่ใจใจมันตัวเรื่องอีก
ใช้เบิ้งเฮากับเบิ้งน้ำกันดูเฮาก็ได้
อืม อันนี้ใส่เห็ดใส่เนาะอันอันนี้เนาะ
พี่น้องเลย
แม่นนิสัย
มะพร้าวนะเห็ดใส่อ่า
ใส่มะพร้าว
แป้งข้าวเหนียว
เพิ่นเอาไปคั่วแช่ไปใส่ได้นี่ตอนยังน้อยนี่แม่คอยเฮ็ดนี่ข่อยก็ยังมักกินแต่ใส่มัน
แจ้
อืม
กินแต่ใจมัน
ห่อไว้แล้วกินเบิด
แป้งมันเด้ซะ
แป้งก็
ห่อ
<laughs> แป้ง
เอาไปไว้
ดึกที่เบิด
กะทิม
ซะ
<laughs> แป้งทิมเบิดบ่
แป้งกะทิม
เออ
อ
ขวดื
ม
เฮาสิได้ห่อแต่ใจมันแล้วบาดนี้
ลงแม่ลูก
อืม
บ่กินแป้งเด้ซะ
อื มไอ้ตัวบี้บอกกินแป้งเนาะ
ห่อก็ต้องแบบห่อใส่ใจหลายๆหั้นนะ
อื
อืม
มเลย
คนห่อใส่ใจพร้อม
แม่น
โอ้ถ้าก็ต้องแบบว่าตั้งใจเฮ็ดความหมายเนาะ
แม่น
อืม
มา อ่ามาเถื่อ เถื่อที่สามเนาะ
โดย
มาเถื่อที่สาม มาเยี่ยมมายาม เอฟ ซี หลายคน ผู้ใหญ่หลายทานเป็นห่วงน้องกุ้งกับน้องก้อยกับแม่เฒ่า
แม่น
เนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ทางไอโซเพิ่นให้
ให้เอา
น้อง กุ้งกับน้องก้อยเฮ็ดใบยังยืนที่อยู่
เอา
แล้วก็ใบมาเซ็นพอบ้าน
โดย
เพื่อ ข่อยยังสิได้เอาใบซองใบนั้นลงไปยื่นให้เบาโซเพิ่น
อืม
เจ้าของที่ดินนะพี่น้อง
โดย
เพื่อว่าสิได้ยั่งยืนเอาไปตะดินขอบท้องบาด
แมน
เป็นชื่อของน้องกุ้งน้องก้อยเลยเห็นบอกว่าได้ยาก
แม น
บ่ได้ยากเฮายกให้เนาะ
เนาะ มีง่ายพี่น้องเลย
ง่ายๆนึงหลายคน แต่แต่กี้นะแต่ตอน
ขอเพียงแต่ว่ามัน มันมีพร้อมเนาะ
ตอนเฮาอันอ่า
แต่ชื่อใหม่
เข้าใจคิดกันนะที่หลายคนถามมายังคือใช้ชื่อตัวเองเอาเอาเองแล้วเอาเองแล้วก็ยังอธิบายอยู่ว่ามันบ่ได้ยากครับเป้โป้โอนโอนกันมาชิดกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ๆอ่า แม่น ขอแต่ว่าผู้ฮับนี่มีสมุครัวอ่ารายชื่อเลขทะเบียนบ้านครบเนาะตู้เนาะ
อืมเด้
ตีตาแล้วและ
โอ
แม่เฒ่าเพิ่นเอา
เส้นแล้ว
้
มาเลย เส้นพอบ้านมายังเรียบร้อย
แก้ว
ใช้เบิ่งดูหา
เบิ่งมาตู้เบิ่งบ่
เอ
ไอ้ตัวค้ำเบิ่งดูหา ออกมาเบิ่งดู
อ เบิ่งดู
เซ็นหัวบ้านเรียบร้อยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดถูกอยู่บ่
เบิ่งขอยสิเบิ่งขอยสิเช็ค
ใช่เฮ้ย อ่ะ
นี่ตัวนี้เส้นจ้ำในบ้านนี่นี่นี่
เอา
นี่นี่พี่น้องนี่
โอ้มีกาผู้บ้านเรียบร้อยเนาะ
นี่เส้นในบ้านเรียบร้อยนี่
เรียบร้อย
อันนี้ลายมือน้องกุ้งน้องก้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่เจ้าของบ่ได้ยาก
แม่น ที่ดิน
เออก็เว้าอยู่ว่าคันขอจะมีคนให้เฮายกให้บ่ได้ยากจักดีเนาะ
แม่น
มันมีการโกงการหยังดอกพี่น้องเอ๋ยอ่าจะไปขึ้นมันอย่างไรเนาะจะขึ้นลบเนาะขึ้น
กะห่อ
แม่น
บวกไว้พี่น้องเอ๋ยนี่ เนาะ
ลายมือก็มีเรียบร้อย
อ่าแล้วก็ใบยังยืนที่อยู่เบิ่งมึงก่อนเด้อ
ใส่แต่ถั่วเหลืองเนาะสาว แต่ตัวเรื่อง แม่น
คือว่ามีใบยังยืนที่อยู่ใช้ใบยังยืนที่อยู่ซะ
อืม
ฮะ
ใบยั่งยืนที่อยู่
ยังยืนที่
ตัวท้ายรูปหั่นเด้
อ้าวคือมันมีใบเดียว
บ่เจ้าไปเฮ็ด
ให้ให้เพิ่นเฮ็ดให้
พ่อบ้านเฮ็ดให้ อ่าพ่อบ้านเฮ็ดให้
แสดงว่ายังบ่แล้ว
ยังหมดแล้วอันนี้นะคือใบที่ดินอยู่แล้วอันนี้มีอยู่แล้ว
ยังใช่ใช่นี่
เออเพิ่นบ่เข้าใจ
แม่น
อ่าใบยั่งยืนที่อยู่นะคือ
เจ้าครับเจ้าไปชื่อต่างหาก
เจ้ายั่งยืนว่าเจ้าอยู่บ้าน
อ่า
นี่บ้านดงพุงพอบ้านเส้นให้ว่าเจ้าอยู่เป็นคนบ้านดงพุง
แม่น
ใบยั่งยืนที่อยู่
ยาว
มีรูปติด มีรูปติดในใบนั่นนะเพิ่นจ้ำ
แล้วก็จำกา
กาบ้านให้
อ่า
ยังบ่
และพอบ้านบ้านนั่นเพิ่นสิเซ็นรับ มอบดินให้ฉันมันบ่ได้
เจ้า เจ้าไปเอาใบยังยืนเจ้าของ
อ่า
อ่าแม่นมายังยืน
แล้วฉันกะเจ้าแล้วบุญเจ้าจังไปเฮ็ดให้ข่อยก็ได้
บ่และอันนี้หันพ่อว่าว่าเอาเมื่อเช่นทั่วบ้าน
ตัวนี้นะเซ็นพอบ้านเซ็นคือกัน
เส้นคือกันอันนี้ก็เส้นคือกันแต่ว่า
แต่กับใบยังยืนที่อยู่ก็ต่างหาก
แต่ว่าอันนี้แล้วแล้วตัวนี้เส้นแล้วแล้วอ่า
อันนี้นั่นมันแล้วอยู่แล้วเอามาเซ็นซื่อ
อืม
จ้า
เอาไปลองมันต้องมีใบยั่งยืนที่อยู่ เพราะว่า
คือเดี๋ยวนี้เขาขาดแต่ใบยังยืนเนาะกับที่อยู่แม่นบ่
แมนเพิ่นอยากฮู้ว่าเจ้าเป็นคนบ้านเมืองใดเด้ก่อนเพิ่นสิมอบดินให้
อ่า อืม
จ้า
เจ้าบ่มีใบยั่งยืนที่อยู่เพิ่นก็บ่เซ็นให้ได้
จ้า
อ่าประมาณนั้นเนาะ
น้องน้องเพิ่นบ่เข้าใจ
อื
โดยโดยบ่เป็นหยัง
ม มันคิดว่าเอาแต่ตัวนี้ไปเซ็นเนาะ
แม่น
<laughs>
อ่าบ่แม่นบ่แม่น
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันไปเองมันเด้มันเลยบ่ฮู้
วาง
อ
เอืาเพิ่นไปเองเพิ่นเนาะ
ม
แม่น
น้องน้องก้อยนี่บ่ไป
น้องกุ้ง
น้องกุ้งโอ้
น้าสาวเพิ่นมามาลิ้นมาเที่ยวบ่นี่
แม่
มันห่อข้าวต้มข้าวตอก
มาบุญนี่
อืมมาบุญ
ลินบุญนี่แหละ
เอ อ อยู่
ปะแต่ลูกแลอยู่พี่
โอ้อยู่ใต้อยู่มีเฮือนมีชานแล้วบ่อยู่ใต้
อืม
บ่เด้เฮือนบ่ค่อยละหลังนั่นน่ะ
อ่าดินดินของตัวเองบ่เฮือนนี่กะ
บ่ ของแม่นี่แหละ
อื
อ่า
ม
เฮือนหลังน้อยนั่นแหละ
ดิน มูลแม่เนาะมูลเพิ่นมูลเข้า
แม่
คงเอื้อยคงน้องแหล้วคงลูกคงหลานนี่แหละมาได้ลูกหลานก็หุ่มกันมาอยู่
อืม อื
ลงไปหาเงินซื่อๆดอกลงอาตะปือกะ
ม โดย
เพราะทุกข์ความยากแต่ติดหนี้ติดชีน วิทย์หนี้วิทย์ชีนแล้วก็สบายดอก
<laughs>
อืมย้อนบ่มีนี่แหละอันนั้นก็ได้
โดย
จนป้าลูกอยู่นำยาเด้ลูกอันอีผู้น้อยผู้หนึ่งเด้ก็ลูก
โอ้ลูกเจ้าบ่ผู้น้อยๆ
แม่
เออนางแพ
ผู้เป็นไข้นะ
แพตตี้
ตตี้นะ
บ่เ
แม่
อ
ป็นเช้าแล้วบ่ไข้มื้อืนี้
ม
เช่าแหละ
ยัง
มาแม่มาแล้วนอนกอดแม่เบิดคืนเลยเนาะ
ยังบ่ปานใด <laughs> แม่น
เออ แม่น้องแม่น้องกุ้งน้องก้อยได้เพิ่นโทรมาอยู่บ่
บ่
บ่น้องน้องกุ้ง
บ่เห็นเพิ่นโทรมา
ยังบ่เห็นเพิ่นโทรมา
อืมคือมื้อคือว่ามื้อนะครับไปซื้อดินคือว่าเพิ่นโทรมา
แม่นเพิ่นโทรมามื้อ
<laughs>
มีแต่มื้อ
นั้นแหละ
เพิ่นโทรมาเพิ่นฮู้อยู่บ่เพิ่นถามอยู่บ่ว่าไปหยัง
นั่นแหละ
เออเพิ่นก็อ้อๆตอนเอ้ยเพิ่นก็รู้อยู่มั้งตอนจะเว้านะ
เอ
ดีใจ
อเพิ่
อืม
อยู่
นนั่นเจ้าแล้วเจ้าบอกเพิ่นอยู่บ่
บอก
บอกคนว่าอะไร
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
อ่าเพิ่นถามเพิ่นถามเนาะไปหยังเนาะ
<laughs>
อ่าเพิ่น
เออถามแต่ตอนอยู่รถพู้นแหละว่าไปหยัง
อืม
ไปหยังจะบอกนะได้บาทนี่
มีแต่เพิ่นว่า
อ่าก็จะว่าว่าพาไปซื้อดินแล้วก็แล้วเลย
ไปไปซื้อดินเพิ่นก็ได้ยินบ่
โอ้
อืม
เออไปคำมือน่ะเนาะ
มีแต่เพิ่นว่าลูกเอ้ยได้แล้วก็
อ่า
บ่
อย่าว่าไปเถอะทิศเถอะแดนว่า
มันจะงาม
อยู่ในใจ
ตอนนี้เราต้องการคนงาม
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาอีกว่าแต่มือนั่น บ่
ยังเพิ่นบ่ได้โทรมา
อืม เอาผมไปทางหลังของเมืองดูน้องกุ้งเอาผมเบื้องนี่
บางหน้าบ่
บางหน้าอ่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่เห็นหน้าเด้เนาะ
นั่นแหละผมให้มากมาก
หลายคนบ่เห็นหน้าเอาไปทางหลังรถ
อ้าวมันใส่บ่ได้มันคา
คือว่ามัดบ่
คาไม้บ่ไม้หนีบ
แม่น
อืม
อ่าเอา
ไม่หนีบกันนิบไว้ไปนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่อยสิไปแปลงให้
มาก็กระต้มขนมยังบ่สุกเนาะโอ้ยบ่ทันมีหยังให้
เอาเอาเอาไปทางหลังดู ไม้นี่ก็หนีบคักแต่ได้นี่ หนีบคอคนก็ได้ได้นี่ใช่หรอ
ตลาด ห่อขนม
เอาอย่างที่มันมีบ่บ่มัดก็ได้บ่
อ่า เอาเอาซำนี้ก็ได้ซำนี้ก็ได้
อืม
อย่ามันตกได้ตกนี่ก็หมื่นสี่พอได้พี่น้อง
<laughs>
ไปสิหาเงินซื้อได้มันเป็นง่ายเนาะ
แม่น
เออเห็นหน้าบาดนี่เนาะ เออเอา อ่าจะได้ เห็นบ่เห็นหน้าเห็นยินแต่เสียง
อืมงุมงุมอยู่ติ
อ่า แมน เออ
ห่อหลายเติบบ่นี่
แม่น
แม่นห่อ
โอ
เด้
นี้แล้วยังสิ้ห่ออีก
โอ้ ยังสิห่ออีก
เพื่อชุ่มข่อยหน่อยเด้อ
มาที่ดังไพ่บ่
มืออื่นจะข่อยสิมาเอา
เผื่ออยู่แล้วเผื่ออยู่แล้วเผื่ออยู่แล้ว
แม่นเพื่อห่อเพื่อห่อเมื่อเนาะ
แม่นเพื่อใส่ถุงยางเมื่ออีก
ต้มข้าวต้มชุบผงอันนี้
อ่าชั้นอันนี้เอาไปไว้ก่อน
บ่นี่อันนี้ก็
เพื่อใส่ถุง
ก็ได้
แม่น
ยาง
อันนี้เอาไปไว้ก่อนได้ใบยังยืนที่อยู่แหละ
โอ้ยยังหลายพี่ยัง
เพิ่นพี่น้อง
อ่า
บ่ได้ห่อพี่
เฮ็ดไปสองคนเด้อใบยังยืนที่อยู่นี่
เจ้า
น้องกุ้งน้องก้อยเฮ็ดไปเลย
ใส่ชื่อมาเลย
อ่าใส่ชื่อเบิดสองคนจะน้อยอ่าใหญ่มาแหละอนาคตเดี๋ยวที่มีปัญหากันใส่ชื่อผู้ใดผู้หนึ่ง
อืม แม่น
ว่าได้ลูกได้ผัว
แม่นจ้อยเพิ่นเอ้ยเพิ่นซื้อให้กูได้
แมน
อืม
ต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันห้าสิบห้าสิบ
แม่น
แม่น
เป็นดินมูลเนาะให้อยู่น้ำกัน ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ใบตัวนี้มันเสียด้วย
โอ้ต้มเฮ็ดห่อนี่ก็บ่ได้ง่ายเนาะเฮ้ยหลายขั้นตอนคือกันเนาะ
ขนมก็บ่สุกเนาะบ่ได้กิน
เออ
อยู่ลุ่มเพิ่นต้มหยังก็อยู่ลุ่มนะตัวคำ
ขนมนำแล้ว
ข้าวต้มข้าวต้มมัดอันนั้นเนาะแม่น
ต้มมัดเอาเดี๋ยวหาแนมเห็นเดี๋ยวเข้ามานะบ่
แม่นแม่นตอนเราจะมองจอดรถนั่น
อันนี้นี่น่ะข้าวต้มตัวนั้นเนาะ
เออแม่นแม่น
เป็นมัดอยู่ครับ
อืม
จะห่อไว้บ่อยตัวคำ
บ่บ่บ่
ข่อยก็เป็น
ข้อยห่อแต่ห่อมือเฮือน
ข่อย
มาห่อให้มาห่อ
ห่อเป็น
บ่กิน
เอาให้
ให้เบิ่ง
เป็น
เบิ่งเด้อ
กินเป็น
<laughs>
<laughs> ห่อยังบ่สุด
อ่า
ข่อยกินเป็น
อ๋อก็คือว่ามาห่อเนาะ
อืม
ห่อมือเฮือนน่ะนะห่อมากินอยู่เฮือน ห่อเป็นอยู่
บ่เถียงบ่เถียง
<laughs>
เจ็บหลายเติบอยู่
เจ็บได้เติบอยู่ติ
แบบ ห่อเนาะจ้ะ
อืมนะพี่น้อง
ซีดได้พากันได้หรือบ่ซีด
มื้ออื่น
เอิน
นั่นแหละว่าคันว่าอันพ่อบ่มามื้อนี้คันแน่ว่ามามื้ออื่นพอดีขาดชีพ
อ่ามื้ออื่นก็มาอีก
อืมบ่เป็นหยังเนาะ
เออมาได้เด้อ
อ่า เลยเลย
มากินน้ำลูกน้ำเต้าเลยมาเอา
ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
กินผิดกินไข่เลย
อื
คันว่าว่ามื้ออื่น
ม
อาบุญ
เลยก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
บุญวันที่สิบเอ็ดบ่
วันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดสองมื้อ
แม่
สองมือ
อยู่บ้านดงบังเหี่ยวมื้อนี้เนาะเออมื้ออื่น
มื้ออื่น
ที่เช้าคือกัน
มื้ออื่นบ้านดงบังเหี่ยวแซ่ๆอยู่
มื้ออื่นคือกัน
มื้ออื่นสิได้มาบ่ไอ้ตุสิทธิ์เพราะว่าขึ้นเฮือนสะบัวอีกเด้
มามารอบรอบรอบบ่าย
รอบแรงรอบเย็นรอบบ่ายก็ได้เนาะ
อ๋อ
ก็ได้อ่าบ้านอยู่บ้านนี่เพิ่นก็จัดงานเตะบานกีฬาคือกันอยู่บ่มีบ่
เออเตะก็เตะ
เตะเตะเตะอืม
เตะซะบ่ เตะบ่นั่น
จักแรกในยินบักงานมันว่ามัน
แต่ละปีคือว่าบ่เห็นเตะ
มันบอกว่าเตะใส่
ปี
อืม
บุญเห็นมันไปซ้อม
นี้เตะ เออ
อยู่บ้านดงบังเหี่ยวมีเตะเนาะมีกีฬาอีกอ่าบนเรื่องบ่เห็นหน้าน้องก้อยอีกแล้วพี่น้องเลย
แม่นเตะ
ผมมาทางไหนอีกแล้วเนาะอ่าชิดไปทางหลังอ่า
<laughs> ชิดปึดเลย
ผมงอบ่หรือว่าใดเนาะ
อืม
อ่า
เนี่ยมันคือรุดนั่นเองนี่ก็
นะมันอันนั้นมันสั่นมันหนีบมันหนีบบ่ได้
ยังโทรมาหาวานนี่เมื่อวานนี่ไปไปก้นอ้อยบ่ไปก้นมัน
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ตัดอ้อยตอนเที่ยงเลยกันนะ
อืม
ก็เสร็จไปตอง
แล้วไหนเงินมาซื้อน้ำตาลให้แล้ว
<laughs> โอ้ไปตัดอ้อยเอาเงินมาซื้อน้ำตาลเฮ็ดขนมนี่บ่อืม
อันมีแผนว่าที่แปลงประตูห้องน้ำให้อยู่ได้เนาะตู้คำ
เอาโดยโดยโดย
ให้วิทย์บุญก่อนซะเนาะเพิ่นยากบุญเพิ่นครับ
แม่น เฮ็ดห้องเฮ็ดห้องน้ำให้น้องใหม่นี่บ่
ไปโรงเรียนว่า
แม่น
ซ่อมแซม
นี่อันบ่ได้ไป
อ่า
อืม
แม่บอกว่าช่วยกันก่อนลูกว่าขาดมือเดียวอ่ะ
โรงเรียนก็บ่ได้ไปอยู่แล้วบ่มีคนไป
เพิ่นพักเนาะ
อืม
เอาเอง
พักเอาเอง
เพราะว่าเฮ็ด
บ่บ้านเราบ่มีไผไปจักคนเด้
เฮ็ดอันเฮ็ดบ่คักก็ได้เนาะน้องกุ้งน้องก้อยห้องน้ำนี่เนาะเฮ็ดพอดีบังก่อนก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าอ่าเฮาสิพยายามประหยัดงบ
<laughs> แหละลงไปเฮ็ดอยู่พุ่นทีเดียวอ่าไปเฮ็ดเฮือนอยู่พุ่นทีเดียวเลย
ไปเฮ็ดเฮือนพุ่นดีกว่าเนาะ ไม่ได้สิเฮ็ดบังบังให้พอให้คนช่องเข้าบ่เห็นก็พอ
แม่น
เนาะ
โดย
หลังคาก็ใช้ผ้ายางเขียวมุ้งก็ได้เนาะทุกคำ
กันกันแดดกันแดดได้
โดย
กันแดดกันหยังได้คือกันเนาะ
คือกัน แม่น
อ่า
เพราะว่าเราสามลงไปเฮ็ดอยู่พุ่นเด้
อ่ากับกับมันกับบ่แม่นยามฝนแน่เนาะ
แม่นแม่น
อ่าบ่แม่นยามฝนแน่อืม
ไปใส่กระคู่
เจ้าเจ้าออกแบบจังไดประตูเจ้าคิดว่าเจ้าเช็ดแบบใด
ก็เฮ็ดแบบออกแบบธรรมดา
แบบไรแบบธรรมดา
ก็ออกแบบแบบประตูหั่นแหละเนาะเฮาก็เอาไม้จังไผเฮาก็เอาไม้จังไผมาตี
เอ้นี่นี่นี่สังกะสีนี่นะนี่นะเฮ็ดแบบนี้
อ่าแม่นแม่นแต่ว่าเฮาเจ้าสิเอาจังสีบ่
เฮ้ สังกะสี
แม่นก็ประมาณนี้แหละ
เอาสังกะสีแบบเด็ดๆอัน
แต่ว่าไม้น่ะเจ้าสิให้เอาไม้หยังล่ะก็
ใส่คือหยัง
ไม้จังไผก็ได้บ่เด้อใดๆ
อันทาง
เออหออันนั้น
เพราะว่าเขามีช่างอยู่แล้วช่างแก้ว
แม่น
อาจจะชื่อสังกะสีแล้วให้เพิ่นเฮ็ดให้
ให้ตีโค้งให้เลย
ตีโค้ง
คนเดียวก็ได้
ประตูให้เลยให้เพิ่น
แล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้
ใหญ่
เฮ็ดให้แล้วแล้วเขาก็แก้มาติดเอง
เลยแล้วเฮาแกะมาใส่ อ่า
ประมาณนั้น
มันก็บ่ได้ยากเนาะเราลืมไปว่าเขามีช่างแก้วอยู่
เนาะ มันก็บี้เฮ็ดเป็นบ่
บ่
มันก็บี้คือสิเฮ็ดเป็นอยู่พอ
ลูกช่างลูกช่าง
ลูกสร้างสร้างอยู่ข้อยก็
ลูกสร้างได้ไง
ช่างมาก
สร้าง สร้าง
ลูกลูกบาตะวันเนาะ
สว่างมา
แม่น
<laughs> เป็นแต่พ่อลูกบ่เป็น
อื
โอ้ตัว
ม
ถ้าลูกเพิ่น
นี้พอห้าวเลย
อ๋อ
น้องก้อย
ใหญ่ตอนนั้นนะ
เป็นคนยัดใส่เนาะ
เขาบางของบ่เป็น
โอ้ ทางนั้นเป็นคนห่อ
สองนั้นห่อสองคนห่อ
เป็นคนพับ อืม
อ่า หน้าไพ่เพิ่นก็หน้าคือกันกับหลานเพิ่นนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นอยาก
ปานลูกกับแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เขาหันไปหันไปนี่เขาว่าว่าคนนี้เป็นลูก
เป็นลูก โอ
อืม้แต่บ่แม่นเด้อในสมนุครัวก็มีคัก
แม่
ยืนยันข้างแน่สมนุครัวเพิ่นมีสี่คน
มีแค่สี่คน
มีแม่เฒ่าแล้วก็มีแม่เพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ
แล้วก็ น้องกุ้งน้องก้อย
แม่น
อืม
แต่คันว่า มาบ่เคยเห็นนี่ว่าสามแม่ลูกแล้วนี่
แม่นแม่น
เนาะ
เลย
ใส่นี้เลยปะ
โอ้แล้วเลยเนาะ
ขนาดเสื้อเพิ่นยังนุ่งคือกันนะนี่
ยังยังยังบ่แล้ว
น้องกุ้งกับน้องก้อย
<laughs>
ได้แล้วบ่บัด
ยังบ่
ยังผูก
ยังยังซัก
โอ้ยังทั่วเรืองบัดนี้
มี แม่ยังอันนี้กระต้มอีกบ่อันนี้กะ
เฮ็ดขนมมุกนั่นแหละแต่ว่าเฮ็
เฮ็ดขนม
ขนมมก
ดช่อง
เอา
แต่เฮ็
เฮ็ดเฮ็ดคนละ
ไป
ดขนม
สีเขียวบัดนี่
ไส้
แม่น
คนละสี
เอาสาคู
อืม
บ่ตัวนี้แป้งตัวนั้นบ่แม่นแป้งเด้ตัวนั้นเป็นสาคู
กับถั่วเหลือง สาคูกับถั่วเหลือง
อืม
มากุ้งน้องก้อยบ่ไปเบิ่งของกินมันยอทอทอจ้ะ
บ่บ่ค่อยช่วยค่อยไปกินอยู่นอกก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาเยี่ยมไปซื้อ
ตอนนี้มาเลยเนาะ
หึ
มาใช้
มาเลยได้ถั่วเหลืองอยู่
อืม
มาอีกบ่
เพื่อนเพื่อนน้องหลอดนี่อยู่ไสน้องกุ้ง
ลงไปหลุม
ไปทางนี้บ่
แม่น
แม่น
พูน
อืม
ฮอดใช้บาทนี่
หลุม
ชุดบ้าน
โอ
ชุดเดี๋ยวถามเอาก็ได้เนาะ
้
แม่นสิมีเรือนหลังหนึ่ง
อ่า
เคยลังเดียบ่อยู่หั่น
ลงไปสุดก็เหลือแต่
มันเป็นเฮือนบ่คือว่าเป็นตู่
เพิ่นอยู่ตูบบ่
เรือนเราเรือนเราอยู่ทางหลังมั้งบ่
เพิ่นมาอาศัยเขาอยู่บ่
ได้บ่สำเฮือนข่อย
ให้ลูกชาติน้ำเด้
ฮะ
บ่น้อยกว่านี้
เราก็บ่รู้
โอ้น้อยกว่าเฮือนเจ้าอีกเนาะ
ก้อย
ฮะ
ชาติจอกเด้
อยู่อยู่ไสวะ
ฮะ
อยู่ใน
ใน
จะล้างอยู่ ตัวเองล้าง
จากนั้นจะลงไปเบิ่งเนาะตัวเนาะ
แม่นแม่น
อ่า
มายังแล้วบ่ไกลหรอก
อืม
ขอขอคุยก็ได้เนาะ
เพิ่นห่อข้าวต้ม ขนมมุกพี่น้องเอ้ยน้องกุ้งน้องก้อยมื้อนี้
ใส่หยังตัวนี้ใส่ใส่ใส่
ถั่วเหลือง
ใส่อ๋อใส่แดงนี่บ่เบิดซ้ำ
อืม
บ่เบิดสิใส่
อ่า
ยังบ่ไกล
ใส่สักครู่อีก
ใส่สาคูอีกแล้ว
โอ
ให้บ่คำ
ก็ใส่ถั่
้
กินเด้อ
วเหลืองอีก
ยัง ให้ข่อยบ่ตุ
อ่าให้เจ้ากินได้อ
<coughs> เป็นหวัดพอดี หวานแท้ๆได้นี่เนาะ
หวานขนาดเลย
อืม
ลูกค้าห่อเป็นบ่ลงไปห่อลงไปห่อเบิ่งอ่ะ
อืมเขาห่อบ่เป็นได้
เอ่ออันนี้เวียกผู้หญิงเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
เวียกห่อข้าวตอกข้าวต้มนี่เป็นเวียกผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อ
เวียก ตู้คำเฮ็ดเป็นแต่เวลามันสุกพู้นแหละ
เป็นแล้วลูกแต่ก้อนสักครู่ลูก
เออกิน
กิน
โอ
แกะกิน
กับกั้บห่อก็เป็นเนาะห่อใส่ถุงมือ
ห่อเมื่อ <laughs>
ห่อห่อเป็นนะห่อเป็นแต่ห่อใส่ถุง
ล่างบ่
แม่น
แม่น
เจ้า
พอดีเอาสักครู่ลงเลย
ล่างบ่
อืมพี่น้องเอ้ย
เสียได้ปะ
มา
ล่างไปเลย
ไอ้สิต้มไหมบ่สีเขียวก็เอาไปต้มบ่
เจ้าเจ้าเด้ เซ็ง
แช่ก่อน
หนึ่ง
โอ้แช่น้ำก่อนบ่
แช่มันคุยบ่ อ๋อแม่งอะไร
<laughs>
ยังนี่ต่อผู้เรียนเก็บบ่เอาก็ได้ อ๋อโตไป
เฮ็ดมุมสูงบ่
เห็นเห็นมุมสูงเอา
อ่ามุมสูงพี่น้อง
อืม
โอ
โอ้ย้ปล่อยลอยแขนนึงความหนัก
ไปล่างก่อน
อ่าพี่น้องเลยเนาะ
เป็นสีเนาะ
ซูมมาก็ได้นะน้องเนาะ
อืม
เอาคนนี้
อืม
คือว่าเขาซื้อสีขาวมาจังได
ห่อเบิดนี่แหละ
ข้าวสาคูบ่เคินนี่
จะทง
โอ
ตัว้สีขาวก็มีบ่แม่
ข่อยซื้อซองดูได้ไสมีสีขาว
บ่มีบ่
ผงแม่ซอง
ของ อีกุ้งอีก้อยก็ซองของข่อยก็ซอง
เอาอัน ลอง ลองใส่ใจมาค่ะตัวนี้ตัวนี้ใส่ใจมาคือเรื่องลูก
เออมันมีสองถุง
อืม
เอาบนนี้เลยเหรอวะแสน
เออ
อ่ะ
ใส่
ประมาณนี้บ่ตุ
โดย
อันเยี่ยมมายามน้องๆเพิ่นเนาะ
แม่น
ผู้แหละเท่าอ่า บุญบ้านเพิ่นแล้วผู้แหละพี่น้องเช้า
เจ้า
จากดำเนินการต่อ
เช้าสองผู้แหละจังสิประมาณน่ะ
สาวเอสสาวเอส
เช้าเอ็ด
อ่าเช้าเอ็ดผู้แหละจัง
เช้าเอ็ดเช้าสองเนาะ
จังสิมาเฮ็ดประตูห้องน้ำให้
สาวซองเลยบ่ได้แล้วมันมันบ่ยัง
สองอะไรมาเก็บขี้เหงื่อ
เพราะเพราะว่าข่อยข่อยเว้าเรื่องข่อยสิมาเฮ็ด
อืม
อ๋อ
แปลงประตูห้องน้ำให้
อ่าแม่นให้มันแล้วบุญก่อนหั้นนะ
ให้แล้วบุญก่อนเพราะว่า
เรียกว่าที่มาลินมาลินแล้วก็ต้องมื้อวันที่เศร้าเอ็ด
เลยเลยเลย
เศร้าสองมื้อสุดท้ายแล้วมัน
เบิดแล้วเนาะอืม
มันเบิดแล้วเศร้าสอง
จ้าจ้าจ้าเนาะ
มืออื่นนั่นแหละมืองั้นมือกินมือนั่นเที่ยว้
โอ มืองานบุญ
มาไหนมืออื่นไหนมากิน
ไปใส่ปะ
โดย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 
ซีนไหน
ไปมาเลย
ประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ
ไปแช่น้ำบ่บัด
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นแน่ลูกเอ้ย
อ่ะชุกข่อยสิพากันกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า
เลยเนาะสู้ๆสู้ๆเด้อ
อยู่ดีมีแรงเจ้าอวยพร
น้องกุ้งน้องก้อย ให้เท่า อืม
เราต้องมาก่อนเนาะเนาะ
แช่น้ำก่อนเนาะ
อืม
ล่างล่าง
ล้างก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
น้องก้อยนอนรับอยู่บ่ มาน้องก้อย นอนรับอยู่บ่มืดอัน
มือได้ดินบ่
แม่นมือได้ดินน่ะ
นอนหลับพันดี
ได้รถได้รถก็ยังรับ
ฝันดี
มุกจะบ่อยากลุก
รับแต่อยู่รถพุติ
อืมรับแต่อยู่รถ
อ๋อรับแต่นั่งอยู่รถปานนั้นว่าเมารถเนาะ
เออ คิดว่าเพิ่นเมารถเฮ้ยเพิ่นรับเพิ่นว่า
มาหุดฟุกกับบ่ไทยได้บาดนี้
มาปลุกบ่ตื่น
แล้วคนบ่เคยไปทางนั้น
มาปลุกบ่ตื่นน้องก้อยสงสัยแอร์เย็นคัก
โดย
แม่นเลยจะถือแอร์อะไร
อืม
รับคักอยู่ห้องแคบทางในผู้เนาะ
คุณรับบาดนี้
แม่น
อ่า
อย่าดอกไปน้ำพอบ่บ่ตกใจดอก
บ่ย่านบ่
โดยบ่ย้านบ่เป็นหยังเนาะ
บ่ต้องย่านเนาะบ่ต้องย่านบ่พาไปจะที่บ่พาไปขาย
เอออย่า
แม่น
อ่าบ่พาไปส่งออกต่างประเทศแน่นอนเนาะ
<laughs>
พาไปเอาดินพาไป
แม่นพาไปเบิ่งเนาะ
อ่าเบิ่งดินได้ดินเรียบร้อยเนาะ
อืม
อันว่าไปน้ำผู้บ่าวหรือไม่เท่าน้อยใจ
อืมบ่อยากให้ไปเนาะแม่เฒ่าเนาะ
น้อยใจ
เออไปน้ำพ่อและแต่พ่อที่พาเป็นนะ
ห้วย นับมือ นับมือเจ้าน้อยเขาใหญ่อีกสี่ห้าปีนี่ก็ไม่เท่าต้องทำใจเด้
เออ
เขาต้องมีผู้บ่าวมีครอบมีครัวแล้วบัดใหญ่
จักแล้วถูกยาก
แม่
กะให้ใหญ่ก่อนเนาะเออ
เนาะไป
บัดใหญ่ผู้เนาะ
กะให้ใหญ่ก่อนอืม
อ่า
เขาถูกเขาจนไผสิแนมเบิ่งลูกเอ้ย
มีเนาะต้องมีเนาะ
ไปกลับมา หลานเว้าให้ฟังอยู่บ่ที่ดินเป็นจังไดกว้างไอ้น่าอยู่น่ะหยังหลานเว้าให้ฟังอยู่บ่แม่ตู้
คือว่าเขาไปเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์ร้าน
อืม
จ้า
อือหือ
จักแมสผิด
สิบห้า
แล้วบุญไปแล้วเขาจังสิได้
คูณสอง
โดย
แล่นนะ
สิบห้าคูณสองนั่นแหละที่ดิน
ว่า
อ่ะคือจิประมาณนี้อยู่ตู้เนาะ
แม่น
ไป
เอา
มันกระเที่ยงแล้วอ่ะสบายดีเด้
สบายดีเด้อบัดนี้เด้อกลับกันเด้อ
สบายดีเด้อน้องกุ้ง
อเนาะ
สบาย
อ่ะ
น้องก้อย
ดีน้องกุ้งน้องก้อย
สบายดีน้องกุ้งน้องก้อยแม่ตู้แล้วก็น้าสาวเพิ่น
เด้อเด้อเด้อ
โดยเนาะ อ่ะเที่ยงเลยพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำเฮาก็ได้โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
มามาปิดหน้ามาเนี่ย
อ่ะทางทีมงานเฮาก็คือสิได้มาอ่าเฮ็ดประตูซ่อมแซมให้เพิ่นเนี่ยเนาะพอปิดกั้นปิดบังแน่นั่นแหละพี่น้องก็น่าสิเป็นอ่าหลังบุญเด้อพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นก็เฮ็ดบุญเพิ่นเอาบุญอ่าบุญ ในบ้านนี่แหละเนาะเป็นประจำปีประเพณีเฮาก็ อ่าสิได้ แล้วบุญพุ่นแหละจังมาเฮ็ดซ่อมแซมห้องน้ำให้เพิ่นเนาะนี่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ เอาผ้ายางขึ้นหลังคาแล้วก็เอาสังกะสีปิดทางหน้าเนาะเพราะว่ามัน มันเห็นมันส่องเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องตู้คำก็คือสิได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะจังใดก็ อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจเนาะอ่าก็ให้กำลังใจทั้งน้องกุ๊กน้องก้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาทุกคำก็คือสิขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง